การสวดมนต์ช่วยให้ชีวิตเจริญได้อย่างไร วันนี้จะมาอธิบายอย่างละเอียดเลย การสวดมนต์เนี่ยคือการได้ใช้บทสวดเป็นสะพานเชื่อมจิต ให้ได้รับพลังจากคุณพระศรีรัตนตรัยมาปกปักรักษา แล้วยิ่งสวดด้วยจิตที่มีความตั้งมั่น พลังของคุณพระศรีรัตนตรัยก็จะน้อมไหลเข้ามาสู่ตัวเองมากขึ้นเท่านั้น การสวดมนต์จึงเป็นการที่ได้ฝึกทั้งสติ ได้ฝึกสมาธิ และยังเป็นการทำบุญให้แก่ชีวิตด้วย อาจารย์อยากให้ลองคิดตามนะคะ โลกทั้งใบนี้เป็นกระแสพลังงาน และกระแสพลังงานนั้นก็มีคุณสมบัติต่างกัน บางอันก็เป็นลบ บางอันก็เป็นบวก บางอันก็เป็นพิษ เหมือนกระแสบูลลี่ เวลาเราถูกใครด่าว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงแล้วจิตมันล้ม บางคนถึงขนาดอยากฆ่าตัวตาย นั่นก็แสดงว่ากระแสพลังงานลบหรือ toxic นั้นมีจริง ไม่ใช่แค่เป็นคำพูด ในทางกลับกันในการสวดมนต์นั้น ก็เป็นการรับพลังบวก พลังของคุณพระศรีรัตนตรัยมาเกื้อหนุนชีวิต แล้วยิ่งเราสวดด้วยความเคารพด้วยความศรัทธามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งโน้มนำพลังกุศลไหลเข้ามาสู่ตัวมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งในการทำบุญพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนว่าเหมือนน้ำที่หยดลงตุ่มทีละเม็ดทีละเม็ดยังเต็มตุ่มได้ การสวดมนต์ทุกวันทุกวันนั้นก็ย่อมเป็นการที่เราสะสมบุญกุศล สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานซ้ำทุกวันทุกวัน พลังบุญกุศลก็ย่อมเพิ่มพูน และจะทำให้จิตนั้นตั้งมั่นอยู่ในทางกุศล ภัยพิบัติใดๆก็จะไม่สามารถกล้ำกลายได้ แล้วรู้ไหมคะว่าการสวดมนต์ที่ดีนั้นจะต้องสวดด้วยการออกเสียงดังแต่พอดีพอดี เพราะเวลาเราสวดมนต์เนี่ยจะมีเทวดามาร่วมฟังด้วย เพราะว่าการที่เขาได้ตายจากความเป็นมนุษย์แล้วขึ้นไปเป็นเทวดานั้นแสดงว่าเขารู้คุณค่าว่าบุญส่งผลต่อเขาอย่างไร ทีนี้เทวดาสัมมาทิฏฐิเนี่ยเขาก็อยากจะเข้ามาอยู่ใกล้กับมนุษย์ เขาก็อยากจะมาเพิ่มบุญกุศล เวลาเราสวดมนต์เนี่ยเสียงเป็น energy คือเป็นพลังงานที่ละเอียดมาก ซึ่งจะก้องไปทั่ว ทีนี้การสวดมนต์ที่จะให้มีเทวดามาฟังหรือเทวดามาเป็นพวก มาเป็นมิตร เราก็ต้องสวดด้วยจิตที่มีศรัทธาและออกเสียงแต่พอดีพอดีพอเทวดาสัมมาทิฏฐิเขาได้ยินเสียงก้องขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะรีบรุดมาฟังทุกวันทุกวันเข้า ก็กลายเป็นว่าบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่ร่มเย็นเป็นสุข เพราะว่าเทวดาเขาก็จะมาคอยเกื้อหนุน คอยปกปักรักษา คิดอ่านอะไรถ้าหากว่าไม่เหลือวิสัยที่เขาจะช่วยได้ เขาจะพยายามที่จะมาช่วย เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าบุญจัดสรรหรือธรรมะจัดสรร เสียงสวดมนต์ของเราจะดังมากเท่าไหร่ไม่ได้อยู่กับที่การตะโกนหรือการตะเบงนะคะแต่ขึ้นอยู่กับจิตที่บริสุทธิ์ถ้าจิตของเราบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสหรือเบาบางจากกิเลสมากเท่าไหร่เสียงสวดมนต์ของเราก็จะพุ่งทะยานในคลื่นอากาศไปได้มากเท่านั้น แต่คนที่จิตไม่บริสุทธิ์คนที่บาปหนาบาปมากเนี่ยก็เหมือนจิตของเขานั้นมีเต็มไปด้วยกำแพงกั้นแต่เบงเสียงเท่าไหร่ออกเสียงยังไงก็ไม่มีใครได้ยิน ครั้งหนึ่งนานมาแล้วอาจารย์ไปพักผ่อนกับครอบครัวที่พัทยาแล้วก็สวดมนต์ ในขณะที่สวดมนต์นั้นก็ได้ยินเสียงของเทวดามันบอกว่าโอ๊ย ดีเหลือเกินที่ได้ยินเสียงสวดมนต์เพราะคนแถวนี้นั้นไม่มีใคร นิยมสวดมนต์เลย วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงถ้าเราแบ่งเวลาสวดมนต์เช้าเย็น ก็จะทำให้สั่งสมบุญกุศลแล้วได้มีเทวดามาเป็นกัลยาณมิตรเป็นพวก แต่สวดมนต์อย่างเดียวก็ยังไม่พอนะคะถ้าอยากจะมีความเจริญมากยิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองไปถึงกำลังของสมาธิและวิปัสสนากรรมฐานซึ่งสามารถพาให้พ้นทุกข์ได้ค่ะ